สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาเล่าถึงหนังพระร่วงนะคะ ก็คือหนังย้อนยุคประวัติศาสตร์ชาติไทยนี่แหละค่ะเนาะที่อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับนะคะพระร่วงในอดีตนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้มันมีประเด็นทางสื่อโซเชียลเพราะว่า หนังเรื่องนี้ งบประมาณจากหน่วยงานรัฐบาล ให้ไปสร้างหนังประวัติศาสตร์ ผู้กำกับดันไปเอาดาราทาง เขมรนะคะ มานำแสดง อยู่ร่วม กับพระร่วงนี่แหละค่ะเนาะ ก็คือเล่าประวัติศาสตร์ถึงขอมในอดีตนั่นแหละค่ะ แต่ที่คนไทยรับรู้ประวัติศาสตร์ก็คือขอมไม่ใช่เขมรนะคะ คือคนไทยจะรับรู้ว่าขอมก็คือขอมขอมที่อยู่ในประเทศไทยไม่ใช่เขมร นะคะ ในประวัติศาสตร์เขาบอกไว้อย่างนั้นใช่ไหมคะ ทุกคนที่ใครๆก็ เข้าไปฟังตามประวัติศาสตร์ก็จะรู้ว่าขอมไม่ใช่เขมรนะคะ ทีนี้พอมันมีประเด็นที่ว่า ผู้กำกับ ที่เป็นคนไทยเนี่ย นะคะ เพราะว่าเขมรดาราเขมรคนนั้นที่ชอบเคลม ชุดไทยของประเทศไทยว่าเป็นของเขมรนะคะ คือ ผู้กำกับที่บอกเป็นผู้กำกับเนี่ย เข้าออก ประเทศเขมรนะคะ เข้าออกเข้าออกแล้วรู้จักนักแสดงเขมรอะไรพวกนี้แหละค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสมาเล่นหนัง อันนี้คือเขมรนะคะ คนที่เป็นดารานั่นแหละที่มาแสดงหนังในเรื่องพระร่วงนี่แหละค่ะ ให้สัมภาษณ์ทางสื่อบ้านเมืองเขานั่นแหละค่ะเนาะ ว่าได้ผู้กำกับคนนี้แหละติดต่อให้มาเล่นนะคะ หนังเรื่องนี้นะคะ ซึ่ง มันงบที่ได้ไปสร้างก็คืองบจากรัฐบาลชุดนี้แหละค่ะ ที่ให้งบในส่วนนั้น ไป สร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเป็น ให้รู้ว่าพระร่วงในยุคไหนยุคไหนก็แต่ละยุคนั่นแหละค่ะเนาะก็เลยมีประเด็นนั่นแหละค่ะว่าเมื่อคนไทยรับรู้สิ่งนี้ว่า เอ๊ะทำไม ผู้หญิงคนนี้ เคลมชุดไทยตั้งมากมาย แต่ทำไมยังเอาคนนี้แล้วก็เป็นคนเขมรนี่แหละค่ะ เอามาเล่นหนังแล้วก็ จ้างแพงเสียด้วยนะคะ ดาราไทยมีเยอะแยะมากมาย ตกงานก็เยอะว่างงานก็แยะ ทำไมไม่เอามาแสดง เอาคนไทยแสดงเป็นขอมมันก็ไม่แปลก เพราะว่ามันเงินงบประมาณแผ่นดินของรัฐบาลที่ให้ไป สร้างหนังเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ดาราไทยก็ตกงานว่างงานก็มีเยอะแยะมีความสามารถมากมายทำไมจะเล่น <laughs> จะเบาตกแล้วพี่น้องเอ้ย นะคะ จะเล่น เป็นขอมไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนทำไมต้องไปจ้าง คนเขมร มานำแสดงด้วย อันนี้คือสังคมในโลกโซเชียลเขาถามไปนั่นแหละ อย่างมายเลิฟก็ถามนี่แหละค่ะว่า ดาราไทยมีเยอะแยะนะคะ มีมากมายเหลือเกิน คนในประเทศตัวเอง ตกงานกันเพียบ ทำไมไม่เอามาเล่น ไม่เอามาแสดง ใช่ไหมคะทุกคน อย่างหาดารา ถ้าไม่เอาดาราไทย คนไทย เด็กหน้าใหม่ๆมีเยอะแยะ ก็ลองเอามานะคะ ให้เขาเล่นน่ะ มันยังดีกว่าที่จะไปจ้างดาราเขมรหรือเปล่า อันนี้คือสังคมเราได้ถามไปนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเงินที่มาจากหน่วยงานรัฐ ทำไมต้องไปจ้างคนอื่น ก็ยังว่าแหละมีประเด็นนะคะ ก็คือ รัฐบาล หรือคนที่ไปสร้างหนังนั่นแหละค่ะ เขาเรียกอะไร เอาใจเขมรเกินไปหรือเปล่า ว่าจะได้มีสัมพันธ์ที่ดี จะได้ เขาเรียกอะไร สานสัมพันธ์ที่ดีอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยอยากได้เขมรมาแสดงในหนังเรื่องนี้ด้วยนั่นแหละค่ะเนาะ เอาว่ากันไปค่ะ เพราะว่าเราคนไทยคงเห็นแล้วอะไรเป็นอะไร ตอนนี้นะคะ มายเลิฟเจ เนาะ ก็อยากจะสนับสนุนคนไทยเรานั่นแหละค่ะว่า เพราะว่าตอนนี้ดาราอย่างดูสิคะ ละครอะไรพวกนี้ เอาแต่ละครเก่าๆมาย้อนให้เราดูแล้ว ไม่ได้มีละครใหม่ให้ดูได้มากเหมือนแต่ก่อนแล้วใช่ไหมคะ คือเศรษฐกิจมันย่ำแย่ลงทุกวันน่ะ ดาราก็ตกงานนะคะ ก็คือไม่มีงานแสดงเข้ามา ก็เห็นมีตั้งหลายคนใช่ไหมคะ แล้วก็ตลาดอะไรพวกนี้ปิดไปหมด โอ้ยสารพัดที่จะปิดโรงงานสารพัดนะคะ คนไทยตกงานมีเยอะแยะค่ะ เกษตรกรเกษตรกรรมอะไรพวกนี้เห็นไหมคะ เอาสินค้าเอาผลผลิตของตัวเองออกมาเทเกลื่อนถนนเททิ้งเอาทิ้งให้เห็นมีเยอะแยะ รัฐบาลไม่มองดูค่ะ ไม่รู้เพราะอะไรเนาะ จะดันแต่สิ่งที่ตัวเองหวังสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเข้าสภาให้ได้ แต่ไม่ย้อนดูว่าอะไรเกิดขึ้นในสังคมในประเทศบ้างนะคะ มองเห็นแต่ไม่กระตือรือร้นที่จะทำหรือเปล่า พริกก็ไปเท กระเทียมก็ไปเท แตงโมก็ไปเทกะหล่ำก็ไปเท นมก็ไปเท สารพัดที่จะเททิ้งแล้วน่ะนะคะ ก็ยังเฉยอยู่ ยังไม่เห็นออกมา ว่าจะทำยังไงต่อไปกับเกษตรกรของประเทศเลยใช่ไหมคะทุกคน อีกหน่อยข้าวราคาออกมาเนี่ย ตอนนี้ก็อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็ฤดูทำนากันแล้วนะพอทำนาเสร็จนะเกี่ยวข้าวเสร็จ ดูที่ข้าวจะได้ราคาเท่าไหร่ มันสำปะหลังตกไปกิโลเท่าไหร่อีกตอนนี้นะคะ ต้นทุนมากกว่า กิโลที่ขาย แล้วมันจะอยู่ได้ไงนะคะ ไหนจะ ปาล์มไหนจะอะไรมีเยอะแยะเนาะอันนี้ก็ เห็นเขาบอกนะว่า อะไรนะพืชผลผลิตภัณฑ์ของ ประเทศจะดีดีจนได้เททิ้งนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันเยอะเกินไป เยอะแล้วหาที่ขายไม่ได้ไม่มีคนรับซื้อ ถึงรับซื้อก็กดราคาซะต่ำขนาดนั้นต่ำกว่าต้นทุน ไม่มีกำไรให้เกษตรกรเลย มันจะอยู่ได้ยังไงล่ะทีนี้ นะคะเกษตรกรก็มีหนี้มีสิน เพิ่มขึ้นไปอีกนั่นแหละค่ะเนาะ อ่ะเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนแหละค่ะที่อยู่ในประเทศไทยเนาะรวมถึงคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้มันก็ย่ำแย่กันเนาะนะคะเราก็ มาอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะทางนี้ก็ของแพงแพงมากนะคะทุกคน เหมือนบ้านเราหรอกที่นายกเขาพูดอะไรนะ เอ้ ของแพงก็ดีแล้วนี่จะได้มีกำไร ไอ้ของแพงน่ะคนขาย ที่เอามาขาย ขายของแพงได้กำไรแต่คนที่ทำจริงๆน่ะที่ขายต่อมาก่อนจะมาให้คนขายนะเขาขาดทุนหรือเปล่าล่ะต้องหันไปดูตรงนั้นมากกว่าที่จะบอกว่าก็ดีแล้ว ถ้าแพงก็ได้กำไร คนซื้อซื้อแพงแต่คนขาย ขั้นตอนแรกน่ะเขาขาดทุนนะคะขาดทุนไม่มีกำไรเพราะไปกดราคากันเยอะแยะไปหมดนะ นะคะแล้วส่วนนี้ คนไทยเรานั่นแหละค่ะเนาะอยู่ที่คนไทยเราอะไรที่มัน จะทำให้ตัวเองดีขึ้นก็ ยื่นเรื่องไปนั่นแหละค่ะ ตามขั้นตอนต่างๆเนาะ หรือว่าออกมาแสดงให้เขาเห็นนั่นแหละว่าเราเดือดร้อนยังไงเขาจะได้หันมาดูบ้างไม่ใช่ว่า หันแต่จะเอาคาสิโนเข้าบ่อนให้ได้เอาบ่อนเข้าสภาให้ได้อันนี้ ผลประโยชน์ของใครก็ไม่รู้คนไทยส่วนรวมคงไม่มีผลประโยชน์ในส่วนนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนเนาะ เพราะว่าผลประโยชน์จากการที่จะนำเงินบิตคอยน์นำเงินอะไรต่างๆนะคะเข้าไปในนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกหน่อย คนไทยต้องคิดแล้ว ว่าจะทำยังไงเนาะเจอกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ